10 อันดับสัตว์ในตำนานที่ไม่ได้มีอยู่จริง
Swear I won't.
ในยุคปัจจุบันมีนักวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดี หรือแม้กระทั่งนักประวัติศาสตร์จำนวนมาก ออกตระเวนค้นหาหลักฐานมากมายในการกำเนิดสิ่งมีชีวิตบนโลก หรือแม้กระทั่งสิ่งไม่มีชีวิตทั้งที่เป็นวิวัฒนาการ สิ่งก่อสร้างนวัตกรรมต่างๆ เพื่อศึกษาอดีตของเรา สิ่งหนึ่งที่ตีคู่มากับประวัติศาสตร์ก็คือเรื่องเล่าในตำนานต่างๆ ในคลิปวันนี้เราจะมาพูดถึงสัตว์ในตำนานที่โด่งดังทั่วโลกกันว่า มันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ สิ่งหนึ่งที่จะยืนยันได้ว่าอะไรมีอยู่จริงก็คือหลักฐาน เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยว่าสัตว์ในตำนานเหล่านี้มีอะไรกันบ้างเอ่ย อันดับที่ 1 ได้แก่ Bigfoot อันที่จริงแล้วก่อนจะถูกตั้งชื่อว่า Bigfoot สัตว์ในตำนานอย่าง Bigfoot ถูกเรียกมามากมายหลายชื่อเช่น กอริลลาเผือก เป็นสัตว์สองเท้าที่เดินคล้ายคนที่มีความลึกลับซับซ้อน ขนดกและมีกลิ่นเหม็น ว่ากันว่ามันอยู่บนภูเขาในแถบทวีปอเมริกาเหนือ มันถูกพูดถึงครั้งแรกตอนปี 1950 และจนถึงในตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานใดๆเลย ที่ยังยืนยันว่ามันมีอยู่จริงๆ เช่น กระดูก ฟัน ผม หรือร่องรอยอื่นๆ ที่บ่งบอกว่ามันมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ สิ่งที่ทำให้บิ๊กฟุตแพร่หลายในวงกว้างน่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องเพเทอร์สันกริมลิน ที่โด่งดังเป็นอย่างมากในปี 1967 ซึ่งมันเป็นหนังบิ๊กฟุตดูเหมือนคนสวมชุดกอริลลาสีขาวมากกว่า <laughs> เพื่อนๆว่าจริงไหมน่ะ อันดับที่ 2 ได้แก่เนสซี เนสซีเป็นที่รู้จักกันดีในนามของสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส เนสซีเป็นสัตว์ที่เชื่อว่าอาศัยอยู่ในทะเลสาบล็อคเนสของสกอตแลนด์ เนสซีได้รับรายงานการถูกค้นพบเจอครั้งแรกในปี 1933 และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งคนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็หลั่งไหลไปที่ทะเลสาบล็อคเนสกัน และอ้างว่าเห็นบางสิ่งบางอย่างในน้ำลึกที่เย็นเยือกของทะเลสาบล็อคเนสนั่นเอง ตามที่ผู้เชื่อบางคนกล่าวว่าเนสซีเป็น plesiosaur ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานทางทะเลขนาดใหญ่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ แม้ถึงตอนนี้ในปัจจุบันก็ยังมีรายงานเป็นครั้งคราวว่ามีผู้พบเจอล็อกเนสทั้งเรื่องเล่าปากเปล่าไปจนถึงภาพตัดต่อ และยังรวมไปถึงกลุ่มคนที่ทำเป็นเนสซีเอาไปลอยทะเลสาบเพื่อให้มีคนมาถ่ายภาพนั่นเอง ซึ่งเป็นภาพที่โด่งดังมากในโลกอินเทอร์เน็ต แม้จนถึงตอนนี้การสืบสวนทางวิทยาศาสตร์โดยใช้ทุกอย่าง ตั้งแต่เรือดำน้ำไปจนถึงลำแสงโซน่าสแกนทั่วทะเลสาบล็อคเนส ก็ยังไม่เจอเนสซีเลย อันดับที่ 3 ได้แก่ซูปาคาปา เอลซูปาคาปาหรือตัวดูดเลือด พบครั้งแรกในเปอร์โตริโกในช่วงกลางทศวรรษ 1990 คนที่อ้างว่าเคยเจอก็บอกกันแตกต่างกันไปว่ากันว่ามันสูงตั้งแต่ 3-5 ฟุต มีหนามแหลมๆอยู่ข้างหลัง และมีดวงตาเหมือนมนุษย์ต่างดาว แถมมันยังชอบดูดเลือดเหมือนแวมไพร์อีกด้วย ด้วยการดูดเลือดจากเหยื่อของมัน ส่วนใหญ่จะเป็นแพะ แกะ และสัตว์เล็กๆ บ้างก็ลือกันว่าตัวชูปาคาบ้ามาจากนอกโลกหรือว่าเป็นเอเลี่ยนนั่นเอง บ้างก็ว่าหลุดมาจากห้องทดลองทางพันธุกรรมของรัฐบาล อันที่จริงแล้วต้นกำเนิดที่แท้จริงของตัวชูปาคาบ้ามาจากหนังไซไฟปี 1995 ได้รับการเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้ในหนังสือ Tracking the Chupacabra พูดอีกในหนึ่งก็คือตัวชูปาคาบ้าจริงๆแล้วมาจากในหนังนั่นเอง อันดับที่ 4 ได้แก่ Jersey Devil Jersey Devil เป็นสัตว์ในตำนานที่ถือกำเนิดขึ้นในต้นทศวรรษที่ 1700 เรื่องราวของ Jersey Devil เป็นตำนานในนิทานพื้นบ้านทางตอนใต้ของนิวเจอร์ซีย์และฟิลาเดลเฟียของสหรัฐอเมริกา Jersey Devil หรือรู้จักกันในนาม Red Devil เป็นสัตว์ในตำนานที่กล่าวกันว่าอาศัยอยู่ในป่าไพบาเรนทางตอนใต้ของเจอร์ซีย์โดยมีลักษณะทั่วไปเป็นคล้ายจิงโจ้มีสองเท้าหรือคล้ายไวเวอร์ที่มีหัวเหมือนม้าหรือแพะ มีปีกคล้ายค้างคาว มีเขา มีแขนเล็กๆพร้อมกรงเล็บอันแหลมคม มีขาเป็นกลีบแยกและหางเป็นง่าม มีความเร็วและเสียงที่แหลมสูง ตามหนังสือสัตว์ประหลาดแห่งนิวเจอร์ซีย์ของลอเรนโคแมน ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าเจอร์ซีย์เดวิลมีอยู่จริง มันเป็นเพียงตำนานเรื่องเล่าเท่านั้นเอง อันดับที่ 5 ได้แก่แชมป์ แชมป์เป็นสัตว์ประหลาดเนสซีเวอร์ชันอเมริกา มันเป็นสัตว์ประหลาดลึกลับที่ถูกกล่าวขานว่าอาศัยอยู่ในทะเลสาบแชมเพลน บางทีมันก็ถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาดแห่งทะเลสาบล็อคเนสของอเมริกา แชมป์ก็มีลักษณะคล้ายๆกับเนสซี่ของล็อคเนสนั่นเอง แต่ว่ากันว่ามีหลายขบ ยาวหลายสิบฟุต มีผิวคล้ำและหัวเหมือนงู ภาพถ่ายที่มีชื่อเสียงของแชมป์อยู่ในปี 1981 ถูกเปิดเผยว่ามันเป็นท่องซุนลอยน้ำ แต่ตำนานของแชมป์ยังคงดำรงอยู่ด้วยการที่มีผู้อ้างว่าพบเห็นเป็นครั้งคราว รวมถึงภาพถ่ายและวิดีโอที่คลุมเครือที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นของจริงหรือเฟกหรือตัดต่อขึ้นมานั่นเอง อันดับที่ 6 ได้แก่ Montauk Monster สัตว์ประหลาดมอนท็อกเพิ่งเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้ โดยสาเหตุที่ทำให้มันดังขึ้นมาก็คือ การที่มีคนพบสัตว์ประหลาดที่ขึ้นมาเกยตื้นบนชายหาดในเมืองมอนสต็อก รัฐนิวยอร์ก เมื่อเดือนกรกฎาคม 2008 ซึ่งปรากฏว่าภาพถ่ายของสัตว์สีขา มีกรงเล็บและเกือบไม่มีขนนั้นกระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ต มีหลายคนที่คิดว่ามันเป็นเรื่องโกหก บางก็ว่า fake ขึ้นมา บางคนก็บอกว่ามันเป็นหมูหรือสัตว์ดัดแปลงพันธุกรรมอื่นๆ ที่เราไม่รู้จักนั่นเอง แต่ในที่สุดตำนานของสัตว์ประหลาดมอนต็อกส์มอนเตอร์ก็ต้องดับแสงไป เมื่อมันถูกระบุว่าเป็นเพียงซากตัวแรคคูนที่เน่าเปื่อยมาเกยตื้นนั่นเอง โอ้โห ไม่น่าเชื่อ อันดับที่ 7 ได้แก่ฟิจิ mermaid หรือนางเงือกฟิจิ เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานที่คนอ้างว่ามีลักษณะลำตัวเหมือนหัวเป็นลิงตัวเล็กๆ ที่ถูกเย็บติดกับส่วนครึ่งหลังของปลา หรือก็คือมันเหมือนนางเงือกของไทยเราแค่เปลี่ยนจากครึ่งบนจากนางเงือกสวยๆในตำนานเป็นครึ่งบนเป็นลิง โดยถูกค้นพบเจอครั้งแรกโดยนักแสดงชื่อเบอร์นัมในช่วงทศวรรษที่ 1840 ตำนานของนางเงือกฟิจินี้ต้องจบลงไป เพราะแค่เป็นจินตนาการจากรูปลักษณ์เราก็น่าจะวิเคราะห์ได้แล้วว่ามันคงไม่ใช่ความจริง ดูจากหลักกายภาพก็ไม่น่าจะใช่ความจริงแล้ว และก็แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนั่นเอง นางเงือกฟิจิได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วพบว่ามันเป็นการเย็บติดกันของสัตว์สองชนิดก็คือซากลิงน้อยครึ่งตัวกับครึ่งหลังของปลาไว้ด้วยกัน ซึ่งนักแสดงเบอร์นัมที่พบเจอคนแรกเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เพื่อแลกกับความอยากดังของเธอเอง หรือก็คือหาแสง อยากได้แสงส่องตัวเองว่างั้นเถอะ อันดับที่ 8 ได้แก่คราเคนหรือสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล Sea Monster เรื่องเล่าของสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลมีมานานนับพันปีมาแล้วในหนังสือ A1752 ชื่อ Natural History of Norway บรรยายถึงสัญลักษณ์สัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าคราเคนซึ่งมีขนาดใหญ่เท่าเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง มีตัวกลมแบนและเต็มไปด้วยแขน ภาพที่เห็นตามอินเทอร์เน็ตก็คือปลาหมึกยักษ์และถูกควบคุมด้วยเทพเจ้าแห่งท้องทะเล ตัวคราเคนโด่งดังอย่างมากตอนที่หนังเรื่อง Clash of the Titans ออกฉายในปี 2010 มีวลีเด็ดเรียกว่า Release the Kraken ไม่มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าคราเคนมีอยู่จริง แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าจริงๆแล้วมันก็คือปลาหมึกยักษ์นั่นเอง ซึ่งมันสามารถยาวได้ถึง 43 ฟุตหรือประมาณ 13 เมตร ส่วนที่มีคำอธิบายคราเคนตัวเท่าเกาะก็คงเพราะใส่ไข่ให้อลังการไว้ก่อนนั่นเอง ตามประสาคนชอบโม้นะ อันดับที่ 9 ได้แก่โอโกโปโก ดูเหมือนว่าทุกประเทศจะมีสัตว์ประหลาดในทะเลสาบเป็นของตัวเอง โอโกโปโก สัตว์ประหลาดล็อคเนสของแคนาดา เป็นสัตว์ลึกลับที่หลายคนเชื่อว่าแฝงตัวอยู่ในทะเลสาบโอเคไนแกนของรัฐบริติชโคลัมเบีย ชนพื้นเมืองที่อยู่แถวนั้นเชื่อว่ามีวิญญาณอาศัยอยู่ในทะเลสาบ และมีการสังเวยชีวิตเพื่อให้วิญญาณเหล่านี้สงบลง จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในชนพื้นเมืองในแถบนั้นมากกว่า ส่วนเรื่องที่มันถูกตั้งชื่อว่าโอโปโกโป คือจริงๆแล้วมันถูกตั้งชื่อตามเพลงที่ได้รับความนิยมในช่วงนั้นเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยันการมีอยู่ของโอโปโกโป แต่ชาวบ้านก็ยังบอกต่อกันมาเป็นครั้งคราวว่าเจอโอโปโกโปในทะเลสาบมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 10 ได้แก่แวมไพร์เรื่องเล่าเกี่ยวกับแวมไพร์นั้นโด่งดังสุดๆ เริ่มตั้งแต่แดร็กคูล่าไปจนถึงบัฟฟี่ผู้ฆ่าแวมไพร์และไหนจะมีหนังเรื่องทไวไลท์อีก ใน list ที่จัดอันดับมานี้แวมไพร์น่าจะมีชื่อเสียงที่สุดแล้ว จะหนังหรือซีรีส์หรือละคร character ของแวมไพร์ก็มีลักษณะเป็นมนุษย์ที่มีผิวซีดเผือด มีฟันแหลมๆสองซี่ไว้เจาะดูดเลือด แวมไพร์นั้นกินแต่เลือดดิบๆเท่านั้น อิงจากหลักวิทยาศาสตร์จริงๆ เป็นไปไม่ได้เลยที่มนุษย์เรานั้นจะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการดื่มเลือดเพียงอย่างเดียว คนนั้นไม่ใช่ปลิง ยุง ค้างคาวดูดเลือด หรือจะเป็นเห็บหมาก็ตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna